สวัสดีครับ ผมท็อปจากเต็นท์รถ Top10GARAge รถมือสองคุณภาพดีต้องที่ Top10GARAge นะครับ วันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อ Top10 แต่อยู่ในเต็นท์ Top10 นะจ๊ะ เพราะเป็นเดือนแห่งความรักและตรุษจีน และเดี๋ยวมีคอนเทนต์อะไรดีๆ FC ได้ดูไปแล้วเนาะ ตอนที่ขับมา ขอโทษตอนนั้นไมค์เนี่ย มีปัญหา นะครับเลยขอลบและทำใหม่นะสำหรับ Fortuner นะ TRD เครื่อง 3,000 ขับ 4 เกียร์ออโต้รถมือเดียวออกห้าง และเป็นโจทย์ที่แบบ ยากไหม ลูกค้าก็ถามว่าไงรู้ไหมฮะ เขาเห็นอยู่แล้วว่า Fortuner ของเราเนี่ย มีไหลเข้ามาแบบสายพานน่ะเข้ามาตลอดอ่ะไม่ขาดเลยนะครับนะและไม่เคยตั้งอยู่นานนะ พี่ดาด้าสาดให้ดูดิ Fortuner เนี่ยไอเนี่ยเพิ่งมาเมื่อวาน นะไอของเก่าไม่ต้องดูแล้วนี่วันนี้มาอีก วันนี้มาอีกนะ แต่เขามีโจทย์อะไรรู้ไหมฮะ อยากผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆแต่ไม่เอา 6-7 ปีได้ไหม จัดไปครับ 12,000 5 ปี จบสัญญา5 ปีนะไม่ใช่6 ปีนะไม่ใช่7 ปีนะ ไม่ใช่เดี๋ยวนะ72 งวดไม่ใช่84 งวดนะ60 งวดจบกัน นะครับนะ12,000จบเลยนะกับรถมือเดียวออกห้างอย่างนี้ และอะไรรู้ไหมหลับตา นึกถึง SUV นึกถึง Fortuner หลับตานึกถึง Fortuner นึกถึงสี อะไรบอดสีไหมสีขาวนะครับและต้องการรถมือเดียวจัดให้ นะ ออปชั่น มีอะไรบ้าง multifunction cruise control นะครับ Navi Airbag ABS นะครับแอร์ดิจิตอลเบาะไฟฟ้าและนี่คือ TRD และนี่ที่เขาเล่นกันเพราะว่าอะไรเป็นตัว VN Turbo Intercooler เดิมโรงงานนี่มีจมูกอย่างนี้นะครับนะและรายละเอียด Accessory ของความเป็น TRD ทำไมมันจึงแตกต่างทำไมคนถึงหาทำไมคนจึงเล่น นะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า TRD เดิมๆโรงงานหน้าตายังไงแต่เดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็น เดี๋ยวจะเหลาให้แหลมนะและเดี๋ยวมีโปรอะไรนะรับประกันยังไงบริการยังไงหลังการขายยังไงก่อนการขายยังไงระวังไง เดี๋ยวมาว่ากันนะครับนะอ่ะขอแนะนำก่อน นะครับนะ เต็นท์ Top10 Garage ของเรานะครับนะ เข้ามาในศูนย์รวมรถยนต์นะ PSP ทางเข้าที่2นะครับด้านในสุดนะคุณจะพบเจอกับป้ายเบอร์เริ่มเบอร์เทิมอย่างนี้นะช่องทางในการติดต่ออยู่นี่ นะครับนะ สภาพรถมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งทุกคันเลยนะและ location ของเรา search ดูได้ใน Google Map นะ หรือถ้าไม่เป็นนะข้าม เส้นบรมราชชนนีมุ่งสู่เดอะมอลล์บางแคแต่ไม่ต้องไปถึงตรงนั้นข้ามมาพัวก่อน BYD PSP ทางเข้า2ในสุด Top 10 นะขึ้นป้ายไว้เลยนะว่ารถทุกคันการันตีโดย QA QC ที่มีใบประกอบวิชาชีพรองรับอย่างผมนะและบอกเลย ท้าเลยนะทั้งเต็นท์เนี่ยหากคุณซื้อไปบอกว่าชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่องตอกเลขแต่ต่อตัวถังแต่ดาวซื้อคืนทุกกรณีไปต่อกันด้านใน นะ เดี๋ยวลูกค้าก็จะหาว่าอารัมภบทนานจังพี่ นะ <coughs> และดูไลน์นี้ผมบอกเลย จะได้ไม่โง่ นะจะได้ไม่ต้องโดนรถย้อมแมวให้ชีช้ำกระหล่ำปลีกันนะเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังนะครับคันนี้ใช้เป็นบรรทัดฐานกันได้เลยนะจ๊ะนะ และบอกเลยว่า เน้นและย้ำนะครับ5 ปีจบสัญญาหมื่นต้นนะและดูไลฟ์นี้ได้อะไรบ้างถ้าไม่ได้ไลฟ์ปัดทิ้งไปเลยนะครับนะถ้าไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ฟังและประเทืองปัญญาหรือว่าได้โปรโมชั่นอะไรแล้วผมบอกเลยเสิร์ฟให้ในมือถือ Android iOS PC และโน้ตบุ๊กกันแล้วทุกแอปนะครับรบกวนกด นะไลค์แชร์ติดตามกดกระดิ่งกดให้หมด <laughs> นะครับนะอ่ะ มา ใช้พลังงานเยอะมากครับตอนนี้ร้อนมากนะฮะอ่ะมากระจังหน้านะครับนะเดิมโรงงานดูดีนะตัวนี้เป็น VN Turbo ตัวอักษรมาครบโลโก้มาครบนะครับนะพลาสติกนะครับตามซี่ไม่มีแตกเลยนะครับไฟหน้าเดิมนะครับเป็นโคมเดิมโรงงานนะจ๊ะพวกนี้ขัดขึ้นหมดนะครับเดี๋ยวขัดให้แต่ถ้าเป็นโคมเทียม หรือของจีนหรือไต้หวันนะขัดแล้วแตกหมดนี่แท้เดิมโรงงานนะครับนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับนะอ่ะ ไฟตัดหมอกใสๆกันเลยทีเดียว นะครับนะอ่ะรอยสะเก็ดหงสะเก็ดหิน กันชนหน้าฝากระโปรงหน้ามีไหมไม่มีและตัวนี้เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์เดิมโรงงานจะมีจมูกงี้ นะครับนะอ่ะ ทะเบียนนี้เลยนะครับนะกรุงเทพนะครับนะและ TRD แท้จะมีตัวนี้ครับมี plate นี่เห็นยัง TRD Sportivo อย่างนี้มาด้วยนะครับนะกระจกตรงนี้ก็ต้องมีมานะครับนะอ่ะแผงจิ้งหรีดตรงพลาสติกดูดีใบปัดดูได้และกระจกบานหน้าเห็นไหมมก.เดิมโรงงานภาษีไม่ขาดปี67นะครับนะพี่ดาด้า ถึงคราวต้องปีนอีกแล้ว นะครับนะเกาะนะเดี๋ยวตีลังกานะครับนะอ่ะ มีสีผุพองไหม แหลกเหลิกมาครบเดิมโรงงาน รถไม่ได้จอดตากแดดครับผมบอกเลย นะไม่ได้จอดตากแดดและดูไลน์นี้เดี๋ยวได้ของแถมอะไรบ้างนี่เดี๋ยวมาดูกันนะ สำหรับไลน์นี้เท่านั้นนะครับนะ ล้อนะครับเป็น TRD แท้เดิมโรงงานอย่าดูแต่ฝานี้อย่าดูแต่สีนี้อย่าดูแต่ก้านอย่างนี้ให้ดูตัวพิมพ์อย่างนี้นี่คือล้อฟอส ล้อฟอสคืออะไรนะครับนะไปดูเอาเองนะครับวิธีในการผลิตล้อฟอสนะครับนะ จานเบรกกินเป็นร่องเป็นรอยไหมผ้าเบรกเต็ม ดอกยางเป็นไงลึกๆเหลือๆไหมครับนะและพี่ดาด้าสาดเข้าไปครับสาดเข้าไปให้ ทะลุเข้าไปข้างในกันไปเลยทีเดียวนะครับนะ มีสนิมไหมถามใจดู ทำมากกว่านี้เนี่ย slow motion เลยพี่ดาด้าและนี่คือก่อนล้างนี่คือเข้าช่องชง นะครับนะ และตอนชงเสร็จผมบอกเลยนะครับ FC ช่วยบอกด้วย ว่าน้องๆป้ายแดงไหมแต่ถ้าให้โฆษณาเกินจริงว่าเทียบเท่าป้ายแดงบอกเลยเวอร์ มันไม่จริงหรอกนะอย่าคุยขนาดนั้นเราคุยที่เราทำได้ดีกว่านะครับนะสีด้านข้างเต็มนะครับนะกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวออกหูอย่างนี้นะครับนะ แล้วก็ไฟเลี้ยวตรงมุมแก้วอย่างนี้นะครับนะ เครื่อง D4D 3,000 นะครับท็อปสุด นะ ดูไลท์นี้ติดฟิล์ม รอบคันกี่เปอร์เซ็นต์ว่ามานะดูไลท์นี้ rain guard หรือกันสาดนะจะให้ติดไหมว่ามาฟรีนะครับนะเริ่มตื่นเต้นยัง และ ตอนนี้แดดนะค่อนข้างแดงนะ นี่คือแดดเย็นนะครับนี่แดดเย็นนะฮะยังไม่ถึง5 โมงนะครับ นะนี่คือแสงธรรมชาตินะครับนะ รถสวยขนาดนี้และเดี๋ยวขัด และเคลือบแก้วให้อีกนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟหน่อย นะเดี๋ยวดู นะ ดูรถกันไปก่อน อ่ะ ไปเปิดไฟแล้วซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยฮะไฟดวงนี้นะครับนะ <laughs> อ่ะ บันไดอยู่ครบสติ๊กเกอร์เดิมครบนะครับนะโป่งเดิมนะครับมือดึงเป็นโครเมียมและดูไลน์นี้ถ้าอยากได้ตัว ถ้วยนะครับกันแบบแหวนเนี่ยไปโดนเป็นรอยเนี่ยเดี๋ยวจัดให้กี่รายการและไม่นับให้อย่างเดียวนะ อ่ะเปิดมา ภายในเป็นไง Kevlar เดิมโรงงานและลูกค้าไปตกแต่งเพิ่มตรงนี้แต่ถ้าใจไม่ชอบเอาออกได้ไหมได้คุณก็รู้ว่า Top10GARAGE ทำได้ FC ช่วยบอกหน่อยคนที่เคยรับรถไปแล้วสบายไปแล้วนะ ที่ไปจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านนะมันของจริงไหมรถสวยไหม นะครับนะเขาบริการเป็นยังไงหยาบคายหรือสุภาพหรือเขาตรงๆนะครับนะ ให้ดูนะครับนะเบาะนะครับจะต้องเป็นหนังรูอย่างนี้นะฮะนี่คือ TRD นะครับนะและขับ4ต้องมีเกียร์ นะ2ด้ามอย่างนี้นะครับนะซึ่งจะเป็นขับ2ธรรมดาก็ได้ไม่เปลืองน้ำมันและพอจะลุยใส่ขับ4ก็ได้นะครับนะแอร์เป็นดิจิตอล เห็นยัง นะ ทีวีตัวนี้นะครับเป็น 2 ดินนะครับแล้วก็เป็น Android ด้วยนะครับแล้วก็เป็น Built-in ตรงรุ่นนะครับนะ ไม่มีการตัดผ่าใดๆนะครับไม่เสียรถนะครับนะ Airbag มี2ใบหรือถุงลมนิรภัยนั่นเอง ABS นะครับนะกันล็อกล้อตายก็มีมาด้วยนะครับพลาสติกไม่มีแตกหักนะช่องแอร์ไม่มีแตกร้าวนะครับนะ นะ และอันนี้ยอมรับไปล้างสีดูดฝุ่นแว็กมาละ นะแต่เดี๋ยวเข้าช่องชงนะจะรื้อล้างถอดประกอบเอาให้เป้งเอาให้กิฟเอาให้เงาตาแตกกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับนะอ่ะดูผ้าหลังคาหน่อยพี่ดาดา มีตกท้องช้างไหมมีย้อยไหมมีสกปรกไหม นะมีกลิ่นอับไหมนะ มีขนหมาขนแมวไหมมีเชื้อราไหมเอาพูดหน่อยช่วยกันทำมาหากิน
ไม่มีค่ะรถสะอาดมากแล้วรถสวยมากขนาดล้างนะคะว่ายังเงาขนาดนี้ถ้าเคลือบแก้วจะขนาดไหนคะเนี่ย
คือเข้าช่องชงนะครับและถ้าเราลื้อล้างถอดประกอบจะขนาดไหนเราจะเล่นเป็นลายจุดเลย
อ่า ใช่ ใช่
นะครับนะอ่ะและ TRD นะครับนะนี่แป้นตรงนี้นะครับกระจกไฟฟ้าเนี่ยเขาจะเป็นโครเมียมโทษทีฮะเป็น Kevlar ทั้งหมดนะครับแล้วก็แผงข้างจะเป็นหนังรูอย่างนี้มือดึงประตูก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับนะ central lock นะครับนะแล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะครับนะพวงมาลัยนะครับเดี๋ยวเราคุยกันเรื่อง multifunction และ cruise control ฝั่งนู้นแล้วกันเนาะอ่ะ น็อตประตู น็อตไม่แกะแปลว่าไม่เคาะอะไรวะ คืองานเคาะนะครับเขาต้องแกะประตูและถ้าเคาะเนี่ยแสดงว่าชิ้นส่วนนั้นมันบุบใช่ไหมหรือว่ามันชนนะแต่ถ้าไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนครับนะชัดเจนรถอุบัติเหตุเราขายไม่เป็นครับนะ อ่ะเปิดมาเม็ดอาร์คอยู่ครบจบอีกแล้วครับท่านนะไม่มีรอยตัดต่อไม่มีการตีลังกาใดๆนะครับไม่มีการโป๊สีเพิ่มเติมนะครับนะอ่ะ นี่ ตะเข็บประตูจิกดู และปล่อย เห็นไหมฮะมันจะค่อยๆนูนขึ้นมานี่ตะเข็บเดิมบอกเลยว่ารถคันนี้ซื้อได้ นะ เม็ดกระจกเห็นไหมครับต้องพิมพ์ว่า Toyota นะครับ ทั้งแนวรอบคันนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่ารถเดิมแต่กระจกเคยแตกมาบานหนึ่งแล้วมันมีลูกกระสุนปืนอยู่ข้างในบอกเลยฮะรถประวัติอย่างนั้นเราไม่เอานะครับนะ มาต่อกันนะครับมือดึงนะโครเมียมนะครับนะ ด้านหลังกันบ้างนั่งกันบ้างไหม ถามใจดู นะเบาะหลังนั่งกันบ้างไหมซื้อ SUV กันไปเนี่ยนะครับนะ ไม่ยับไม่ย่นกันเลยนะครับนะและเห็นไหมเบาะหนังรู นี่คือเดิม TRD อย่างนี้แอร์3ตอนไม่ต้องแย่งกันเย็นๆบอกเลยคันนี้หนาวเลยเพราะถ้าใครได้ดูตอนช่วงบ่ายๆอะเนาะ คุณจะรู้เลยว่าผมขับไปเนี่ยเย็นจัดๆเลยแล้วรถขับอย่างดีนะครับนะเข้าย้อนไปดูได้เลยของวันนี้มีการ test ได้ให้ดูด้วยนะครับนะเห็นไหมนี่ Kevlar นะครับหนังรูและนี่แหละหน้าตาของ TRD ไม่ใช่ว่าเอาตัวขับ 4 แล้วมาแปะติ๊กเกอร์นะครับผมไม่ใช่นะฮะ เช็คเลขตัวถังมา TRD นะครับผมซึ่งมีผลิตอยู่กี่คันฮะมีอยู่กี่คันผู้รู้ ช่วยตอบกันบ้างครับนะฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบแกะมุมไหนก็ต้องพบเจอนะครับนะ ปราศจากการอัดข้างกระแทกข้างนะครับหรือตีลังกาอย่างแน่นอนนะครับคันนี้เป็นดีเซลนะจ๊ะ TRD ไม่มีเบนซินนะจ๊ะ บอกก่อนนะครับพี่ดาด้าอย่าเน้นหน้าพี่ลูกค้าเบื่อแล้วแหละนะให้เน้นที่ตัวรถนะครับโป่งเดิมยางเต็มนะ ให้ดูชัดซีดิมีสนิมบ้างไหม ช้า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 ย้ำย้ำเน้นเน้น นะเผื่อลูกค้าเขาแคปหน้าจอแล้วไปขยายดู ช่วยกันดูนะครับนะ แล้วล้อบอกเลยว่าสวยๆเลยยางไม่มีปิปูแตกนะครับนะมาต่อกันพี่ดาด้า วันนี้ลงทุนฮะถอดรองเท้าอีกแล้วนะครับนะ นี่
เพื่อคนดู
สปอยเลอร์ นะครับนะ เป็นไงต้องมีเพลท TRD SPORTIVO อย่างนี้ด้วยนะครับ ไฟหลังนะครับก็จะเป็นความคลาสสิกของเขานะครับสำหรับ VN Turbo ซึ่งจะเป็นขาวแดงนะครับนะและตัวนี้ขับ 4 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแถบสแตนเลสนะครับโลโก้มาครบกระจกบานหลังเป็น Toyota มีไล่ฝ้าใบปัดมาครบหมดนะครับกล้องหลังมาครบตัวท็อปสุดเซ็นเซอร์ก็มีนะไอตัวเนี้ยหูลากก็มาไม่ชอบให้เอาออกได้ไหมได้ คุณก็รู้อยู่แล้วมันถอดง่ายนะครับไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับแต่ถ้าคุณอยากได้อย่างเงี้ยนะเอาไปเพื่อช่วยชาวบ้านเขาด้วยเพื่อจิตอาสาด้วยเพื่อช่วยเพื่อนร่วมทางด้วยเพื่อนร่วมแก๊งนะครับร่วมกวนก็เอาไปนะ นี่โลโก้ TRD SPORTIVO นะครับช่วงล่างเป็น VSC ก็คือกันหมุนนั่นเองนะครับนะขออนุญาตนะครับเปิดท้ายหน่อย สวยไหม แอด บอกเลยว่างามงามแท้งามวอกขาววอก นะครับนะ น็อตไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนเห็นยังจ๊ะนะและเราดูนี้เนี่ย สติกเกอร์ใสนะครับหรือที่เขาเรียกว่าสติกเกอร์เหรียญนะครับนะมันก็จะประมาณว่าเท่าเหรียญบาทอะนะ อะไรนะครับ
คอมเมนต์
ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมครับคันนี้ อ่านปากนะครับตัวท็อปสุด TRD รถมือเดียวออกห้าง VN Turbo รถเดิมสภาพกิ๊บๆอย่างนี้ 498 ผ่อนนะแค่5 ปี 5 ปี 12,000 ไม่ใช่ 6-7 ปีนะครับเน้นและย้ำไม่ใช่ 6-7 ปีนะครับนะ กับรถสวยๆแตนๆอย่างนี้นะครับนะ ขออนุญาตเนี่ยพอคำว่ารถมือเดียว เครื่องมือมาครบ เครื่องมือมาครบ ฝาครอบล้อเนี่ยล้ออะไรก็มีมานะครับนะแม่แรงก็ครบ นะครับพลาสติกมีแตกหักไหมไม่มีเบาะหลังให้ ท่านผู้ชมได้ดูหน่อยนั่งกันบ้างไหม ซื้อ SUV กันไปเนี่ย ไม่นั่งเลยนะ ชัดเจนกันนี่รถเพิ่งเข้ามานะครับ นะอ้าวขออนุญาตปิดท้ายหน่อยนะครับจะได้ไปกันต่ออ้อก่อนไปกันต่อพี่ดาด้าครับช่วยมุดดูใต้ท้องได้ไหมครับ และช้าๆนะครับว่ามีสนิมไหมครับระวังหัวนะครับพี่ดาด้าเดี๋ยวหัวจะโนนะครับผม นะครับ จ้างเดี๋ยวจะกลายเป็นจ้างหลักพันนะครับจ่ายหลักหมื่นหัวแตกนะครับผมนะ ต่อ ลุก มา กระจกนะครับจำไว้เลยนะจ๊ะ ฝั่งเนี้ย จะต้องมีToyotaด้วยสติ๊กเกอร์อย่างนี้ด้วยแหละไล่ฝ้าอย่างนี้นะครับนี่คือเดิมโรงงานนะครับนะ ชัดเจนกันนะครับนะโป่งเดิมนะสกงสเกิร์ตเนี่ยหน้าตาTRDต้องแบบนี้นะครับนะสีสันเต็มนะครับยางเต็มเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับ แอร์ระบบไฟกุญแจรีโมทใช้ได้หมดเนใช้ได้นะครับเบาะไฟฟ้าและเดี๋ยวพวกมัลติฟังก์ชันใช้ได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะ มาต่อ ล้อเป็นไงสวยไหมเดี๋ยวล้างเดี๋ยวเงาตาแตก นะเอาให้บอดกันไปข้างนึงอะนะครับนะ ส่องแชสซีหน่อยฝั่งนี้มีสนิมไหม มีไหมช้าๆ slow slow พอถึงจุดสำคัญ slow เลย นะ เห็นไหมซุ้มซอกเดิมไหมเดิม เดิม นะเดิมบางนางบวชนะแต่นี้ไม่ใช่ทะเบียนสุพรรณนะฮะทะเบียนกรุงเทพนะครับนะ นะเดิมป้องเลยแต่เราจะไม่เคาะอย่างนี้ โบราณเขายิงดูความหนาสีกันเลยครับ นะฮะนะกระจกนะครับเป็น Toyota แท้รอบคันนะครับนะนี่เห็นไหมแปะด้วยอย่างเงี้ยสติกเกอร์ต้องเป็น cruise control นะครับนะมือดึงเป็นโครเมียมบันไดมาครบสติกเกอร์เดิมครบนะแล้วบอกแล้วไอ้พวกกันศาสตร์ฟิล์มนะถ้วยมือดึงให้ไหมดูคลิปนี้ให้ ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม นะแผงข้างฝั่งนี้เป็นไงสวยใสกันเลยทีเดียวนะเบาะมียับมีย่นไหม ช่วยกันดูกันนะตรงเนี้ยย้วยไหมชอบย้วยกันใช่ไหมย้วยไหมเขาใช้รักษาไหมถามใจดู มือเดียวเดิมเดิมโรงงานครับท่าน อยากได้ไหม อยากได้ไหม นะถ้ารถเน่าปัดทิ้งไปนะถ้าดูคลิปนี้ไม่ได้อะไรปัดทิ้งเถอะไปดูช่องอื่นนะครับนะแต่ถ้าดูแล้วไม่โง่ มาดูซะนะครับนะจะได้ไม่ต้องโดนหลอกนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับอีกแล้วครับท่านนะเม็ดอาร์คคืออะไร นะเน้นและย้ำสำหรับคนที่เคยเข้ามาดู เวลาเขาเข้าสายพานการผลิตเนี่ยเขาจะไม่มีคนนะฮะเขาจะไม่มีคนนะครับนะอ่ะ คอมเมนต์ใช่ไหมครับรถสวยมากขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ <coughs> ก็พอรถเข้าสายพานการผลิตนะครับเขาจะใช้แขนหุ่นยนต์นะครับซึ่งใช้ประจุบวกลบนะลึกๆไม่ต้องไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์และมันจะเกิดรอยแบบนี้ขึ้นครับ เม็ดอาร์คนั่นเองนะครับนะ
อย่าเพิ่งค่ะคุณเจ็บ
อ่ะ เห็นไหมอ่ะนะครับมันจะเกิดเม็ดอาร์คอย่างนี้แต่ถ้าหากมีสีโป๊ถ้าหากมีการ ทำสีกันใหม่นะให้รู้ไว้เลยว่า เฮ้ยทำไมนะครับนะอ่ะ นี่สติ๊กเกอร์เดิมเห็นไหมนี่กันเด็กตกมาครบนะอ่ะตะเข็บประตูขออนุญาตจิกหน่อยและปล่อยเลยเห็นไหมมันจะค่อยๆนูนอ่ะ มา เดิม เดิมไปไหนเนี่ย สวยไหมตัดสินใจเองนะครับนะน็อตประตูไม่แกะนะครับไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนนะครับนะอ่ะเบาะไฟฟ้าใช้ได้ไหม พับได้ไหม เป๊ะ อ่ะอีกรอบนะ ชัดเจนกันนะครับอ่ะเม็ดอาร์คดึงมุมไหนก็ต้องมีเอาขอมุมนี้บ้างไหม มีไหมมีไหม มีจ้า นะ พวงมาลัย multifunction นะครับนะมันจะลิงก์กับตัว front ตัวนั้นนะครับนะ front คืออะไรวิทยุนะครับวิทยุทูดินนะครับซึ่งเป็น built-in นะครับนะไม่มีการไปตัดไป เลาะอะไรคอนโซลนะครับมันโป๊ะเลยจบเลยนะครับมันเป็นตรงรุ่นนะครับและ TRD นะครับเห็นไหม ตรงพวงมาลัยต้องเป็นหนังรูนะครับแล้วก็เป็นด้ายแดงแบบนี้ นะจ๊ะกุญแจเป็นรีโมทนะครับนะมี accessory นิดหน่อยนะครับที่ลูกค้าไปเพิ่มเติมมานะครับก็คือ Kevlar ส่วนตรงนี้ และตรงเท้าแขนถ้าใจไม่ชอบจะให้กลับเดิมทำได้ไหมได้สบายมากนะครับนะอ่ะกระจกเป็นไฟฟ้าปรับพับไฟฟ้าขออนุญาตใช้ได้ไหม สตาร์ทด้วย เมื่อเช้าขับโชว์กันแล้วเอ้ยเมื่อเที่ยง ไม่ต้องพ่วง แอร์เย็นไหมใครดูปุ๊บผมบอกเลยว่าอย่างหนาว รอแป๊บหนึ่งฮะเพราะอันเนี้ยเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับไม่ใช่กดพัวพุ่งออกมาเลย เย็น นะครับนะวิทยุใช้ได้แต่ดังดีไฟติด นะครับนะอ่ะขออนุญาต เล่นกระจกไฟฟ้าให้ดูหน่อย กระจกหุบกลางไฟฟ้าไหม ไม่ต้องลุ้นเล่นให้ครบนะอยากให้กดอะไรเล่นอะไรบอกมาเลยฮะ ควันไม่ดำรถไม่เคย remap เครื่องเดิม นะครับแต่อยากให้ remap ทำเพิ่มได้จ้ะ
คอมเมนต์ค่ะ
ราคาใช่ไหมครับราคา498ครับผมนะลงมาจาก 545,000 นะครับนะ ปีนี้เราขอขายไม่ข้าม 500,000 นะครับนะสำหรับ Fortuner ตัวท็อป TRD ขับ 4 เกียร์ออโต้ แอร์แบ็กคู่ ABS เบาะหนังไฟฟ้านะภายในเป็นสีเบจนะครับและเป็นหนังแท้อย่างนี้นะครับ Kevlar แบบนี้นะครับมี multifunction มี cruise control อย่างนี้กุญแจรีโมทแบบนี้มี navi อย่างนี้ รถพร้อมๆสวยๆอย่างนี้พร้อมไปเสิร์ฟให้คุณนะถึงที่จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านจองเพียง999 บาท นะครับนะเครดิตดีฟรีดาวน์ นะครับนะและถ้าหากจัดไม่ผ่านผมโอนคืนเต็มนะครับ ส่งมอบรถทั่วประเทศครับผม ไม่เท่าไหร่โอเค ขอบคุณมากอย่างนี้สินะครับมีอะไรสงสัยถาม 232,662 ครับผมเลขสวยนะฮะ ขับไปรับทรัพย์กันได้เลยนะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับนะ ในช่วงเดือนตรุษจีนนะครับนะ อันนี้ผมบอกก่อนนะฮะการันตีไมล์แท้นะครับนะ มา ขออนุญาตเปิดดูห้องเครื่องหน่อย นะครับว้าวไหม ว้าวป่ะ ดูนี่มันเคลอะมันกลังไหมครับนะ เครื่องเนี่ยมันมีหยดมีเยิ้มไหมสายพานเป็นยังไงครับพี่ดาด้า มันเปื่อยมันขางแกงยีนไหมครับ นะฮะ ลูกลงลูกลอกเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้คราบจระบีเฉอะแฉะไหมครับรอบเครื่องเป็นไงฮะ มีน้ำมันมันปลิ้นออกมาไหมมันพ่นออกมาไหมมันมีคราบดำไหมฮะ นะแล้วตะเกียเห็นแล้วใช่ไหมครับแบตเตอรี่สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับนะ ของลงของเหลวได้ระดับนะครับหม้อน้ำเดิมนะจ๊ะแล้วนี่ ขออนุญาตฮะ เพจเดิมโรงงานฮะ เขาจะบอกเลยนะครับเลขเครื่องเลขตัวถังเลขแชสซียังไงเนี่ยดูจากตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่ สติกเกอร์มก.อยู่ครบและบอกเลยนะครับไอ้ดำๆเงี้ย ผมล้างให้ปิ๊งเลยเดี๋ยวจะสปา car care เดี๋ยวชงให้ปิ๊งเลยแต่นี่คือสภาพแรกรับนะครับนะน็อตเนี่ย น็อตไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนจ้าไม่ต้องมานั่งลุ้นจ้านะไอ้มุกเก่าๆที่เขาบอกว่าแกะแล้วเขาเอาไปทำ <coughs> ขอโทษฮะดูนะ เจ้าของอู่ช่วยมา confirm มาด้วยนะฮะอู่สี ถ้าไม่ชนเขาไม่แกะกันใช่ไหมบอกให้ช่วยกันรู้กันนะฮะจะได้เป็นเขาเรียกวิทยาทานให้ลูกค้าเขาจะได้ไม่ต้องโดนต้มนะครับนะคานหน้านะครับนะเห็นไหมพิมพ์เนี่ยปั๊มอย่างเงี้ยเป็นตัว L นะครับ left right นะครับนะเห็นไหมนี่ สติ๊กเกอร์ใสอย่างเงี้ยนะครับสติ๊กเกอร์เหรียญเนี่ยต้องมีแต่ถ้าตรงนี้มีการแกะมีการโป๊แสดงว่ารถเต็มหน้าเลยนะแต่คันนี้บอกเลยซื้อได้และนี่คือบรรทัดฐานนะครับนะ คานหน้านะครับจะต้องมีตัวเลขอย่างนี้นะครับเม็ดอาร์คแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็เหล็กรูนะครับเห็นไหมกลมๆเงี้ยพอเวลาชนเนี่ยมันจะหงิกแล้วถ้าตีคลี่ออกมามันจะไม่เรียบแบบนี้หรอกครับนะอ่ะมาคานหน้าฝั่งนี้เห็นไหมตัว R นะครับนะ เดิมๆโรงงานแตนๆนะและน็อตฝั่งนี้ไม่ต้องมานั่งลุ้นกันไม่แกะไม่แกะและไม่แกะและขอโทษฮะฝาหน้าครับไม่เคยแกะด้วยนะจ๊ะฉะนั้นไม่ต้องมานั่งลุ้นกันเอ๊รถชนป่ะเนาะ ไม่ต้องลุ้นฮะซื้อรถที่ Top10 Garage เซอร์ไพรส์นะครับก็คือตามของแถมแต่ไอมาเซอร์ไพรส์ที่บ้านและทีหลังเนี่ยไม่มีนะฮะเอ้า ชนหนักมาเหรอพลิกคว่ำมาเหรอน้ำท่วมมาเหรอตัดต่อมาเหรอตัดดามมาเหรอรถผุเหรอ รถพังเหรอ รถเปลี่ยนเครื่องตอกเลขเหรอ ไม่ต้องลุ้นฮะเราการันตีให้ด้วยนะครับหากตรวจพบเจอขอเน้นและย้ำว่าซื้อคืนนะครับนะหลังการขายไม่เคยลืมกันบริการทุกระดับประทับใจแน่นอนนะจ๊ะ โอ้วันนี้ใช้พลังเยอะมากฮะนะฮะชนวนเดิมนะครับนะ แผงจิ้งหรีดนะครับเดิมหมดนะครับฉนวนตรงซับเสียงเดิมหมดนะครับนะแล้วมาดูฝาหน้ากันนะครับ สติ๊กเกอร์นะนี่ น้ำยาแอร์นะครับอันนี้เดิมๆโรงงานนะครับนะและฝาหน้าเดิมนี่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 เห็นไหมสติ๊กเกอร์ใสสติ๊กเกอร์เหรียญต้องมีอย่างนี้ นะเหล็กรูต้องกลมนะครับนะตะเข็บเอาจิกเข้าไปจิกและปล่อยเป็นยังไงเดิมครับนะลูกยางเดิมหมดเห็นไหมและตัวปั๊มเห็นไหมครับคำว่า Toyota ต้องมีแบบนี้นะจ๊ะเอาคันนี้เป็น บรรทัดฐานได้เลย ของความเดิม <coughs> และนี่คือ Toyota ตามคำเรียกร้อง อยาก จ่าย12,000หมื่นต้นแต่ขอผ่อน5 ปี ขอรถมือเดียวขอ Fortuner ขอ7ที่นั่ง ขอท็อปสุด และเอา TRD ด้วย ขอเกียร์ออโต้ขับ4 Airbag ABS Navi กุญแจรีโมทเบาะไฟฟ้า Power Central Lock เอาอะไรอีกเอาอะไรอีกไหมครับนะภายในนะครับก็เป็น Kevlar นะครับนะมีการเพิ่มเติม Kevlar มาอีกนิดหน่อยนะครับนะและผมถามใจเลยว่า จะไม่เอาเหรอเสิร์ฟให้ถึงที่แล้วนะครับและมันอยู่ไม่นานแล้วนะครับนะอ่ะ ขอบคุณนะครับสำหรับการไลค์การแชร์และการเข้ามาคอมเมนต์วันนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา Top10 Garage นะครับ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะแต่ก่อนที่จะจบกันไปนะ เน้นและย้ำนะ จัดไฟแนนซ์ถึงที่ ถ้าอยู่ในขอบเขตประเทศไทยอย่าบ่นว่าไกลนะจ๊ะ ส่งรถฟรีถึงบ้าน จองแบงค์พันใบเดียว ได้อะไรบ้าง รับประกันอะไรบ้าง บริการอะไรบ้าง ขาดเหลืออะไร โทรมา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ